นี่เครปเค้กอันแรกเสร็จแล้วนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็น มันเซ็ตตัวแล้ว ทีนี้เราจะมาตัดชิมแล้วนะคะ อันนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ ทานมากแล้วอ้วนนะคะ ต้องนิดหน่อย อันนี้นะคะ ชิ้นที่เราตัดมา วางไว้บนจาน ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยหอม กล้วยหอมนะคะ สไลด์ แล้วแต่ชอบจะเอากี่ชิ้น นะคะวันนี้เรามีคุกผงคุกกี้นะคะ เฮเซลนัทนะคะ เราจะโรยหน้า โรยหน้าเครปเค้กนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็เยลลี่นะคะ แต่งนิดนึงเพื่อความสวยงาม รสชาติอร่อยชัวร์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาให้คนชิม เราต้องการพรีเซนเตอร์คนชิมนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเครปเค้ก Chocolate ชิมนะคะ ทานกับกล้วยหอมนะคะ เป็นไงคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ
กล้วยหอมอร่อยมาก Chocolate ก็อร่อย
เกือบ พอแล้ว ตอนนี้ได้เวลากินแล้วค่ะ